เหม็นขี้ไก่ <laughs> กินขี้ไก่บ่ เพิ่นว่าเพิ่นกินขี้ไก่ว่าซั่น เหม็นเหม็นเหม็น ว้ายเต็มปากเลย กินไอศกรีมพี่น้อง
ไม่ บักมิงไม่กินบักมิงไม่กินเหล้า
เออมีกินเหล้า น้องมีกินเหล้าบ่แม่นบักอย่าเว้าบ่ม่วน เข้าใจบ่ จ้า
น้องบักมิงไม่กินเหล้า
โอ้ยน้องบักมิก
น้องมิก
น้องมีกินเหล้าอ่ะ
น้องมิกไม่กินเหล้า
อย่าเว้าบ่ม่วนเว้าน้องมิกบ่แม่นน้องบักมิกเข้าใจ
น้องมิก
จ้า
น้องมิกไม่กินเหล้า
<laughs> จ้า กินเหล้ากับไผ
ไม่กินข้าวปากเต็มอยู่
อ๋อมีกินข้าวอยู่โรงเรียนปากเต็มอยู่บ่ แล้วอีหลาตอนนี้กินอีหยังปากบ่เต็ม
นี่ปากบ่เต็ม
ดีโอ้น้องนี่
นี่เนี่ย
อ้ำอู
กินข้าวอิ่มดอก
กินข้าวอิ่ม น้องมิกกินข้าวปากเต็ม ข้าวเต็มปากอยู่ติ
น้องมิกไม่กินข้าวปากเต็ม
โอ้กินข้าวเต็มปาก <laughs> ปาดกินผู้เดียวห่อหนึ่งนี่พี่น้องสี่อัน
ฮะ
จ้ะ
นี่กินขี้ไก่
โอ้นี่เนี่ยกินขี้ไก่ โอ้ย
เน้น
เหม็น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  <laughs> กินกินกินนี่ดีลูก ครับพี่น้องสวัสดีเด้อครับสวัสดีทุกคนครับผม เฮ็ดกับข้าวให้พี่น้องเมือง สวัสดีจ้า อดีสิ ทำอะไรเอ่ย
ทำพะแนงค่ะ
วันนี้ทำพะแนง เปลี่ยนเมนู พะแนง
แนงหมู
พะแนงหมูครับวันนี้เราก็เคี่ยวพริกแกงกับกะทิหัวกะทินะครับ พะโล้แพรวาทำเสร็จแล้วนี่เนี่ยอย่าร้องลูก ทำเสร็จแล้ว ตุ๋นเสร็จแล้วครับผมพะโล้โอ้โหโรยผักชีไปด้วยวันนี้เราไม่ใส่หมูสามชั้นนะครับเราใส่ เป็นไก่ปีกไก่ กับ ต้นปีกไก่ครับผมนี่ เงาปีกไหมพี่น้อง ครับผมไข่พะโล้สีสวยๆจ้าโรยผักชีไปเรียบร้อยแล้วเพราะมันเย็นแล้วครับผม นะ แล้วก็ปิดฝาไว้ก่อน เดี๋ยวเรา ทำเมนู ปิดฝาไว้ก่อน มา สู่กระบวนการทำ พะแนงมาสั่นแม่ว่า
ป้า
จ้า โอเลียกินเลยเหรอไปกินไปนั่งกินดีๆลูก
โอ้ยเจ็บ
เอาเตะขาพ่อมันก็เจ็บดิ ใส่ใบมะกรูดลงไป
ฮะ
อะไรลูก
เอาแค่ชี้
เดี๋ยวพ่อไปล้างให้แป๊บนึง พอเคี่ยวแล้วแพรวาก็เท หางกะทิบ่แม่ครับ
จ้า
ครับผม เข้มข้น เราใส่แต่กะทิ ไม่เติมน้ำเปล่าเลยนะแม่เนาะ
ใช่ บ่จ้ะพ่อ
ครับผม
เดี๋ยวเราก็สิเติม มะเขือกับมะเขือพวง
ครับผม
ให้เดือดก่อน
ครับ เดี๋ยวรอมันเดือดปิดฝาไว้ก่อนครับ
จ้า
มื้อนี้สิผัดกะเพราพร้อมพี่น้อง ว่านะอุ้ยแค่ว่าเตรียมของไว้ อ่ะ เดือดบบบบบบแล้ว เดือดแล้ว หอมกลิ่นพริกแกงมากเลย
บ้านข่อยบรรยากาศดีดีพี่น้อง
ได้ยินเสียงนกเสียงนั่นพร้อม นกมันมากินบักตากบ มากินบักตากบสุกพี่น้อง
พะแนงจ้า
พะแนงเขาใส่บักเขียพร้อมบ่แม่
แม่ว่ามันเหลือแม่ใส่
ติ
ใส่มันจะที่เป็นหยัง
ติเอา
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ไม่เป็นไรเอา
ใส่ได้
มันก็ใส่ได้นะเนาะ
มันก็กินได้เหมือนกันเนาะ
เออ แต่ว่าธรรมดาเขาใส่บักแข้งแม่นบ่
ใส่บักเขือใส่บักแข้งนี่แหละ
เออครับผม
สองอย่าง
ใส่ไปเลยพี่น้อง ทำเหมือนเราทำกินที่บ้านนี่แหละ
แมน
เดี๋ยว ให้บักเขียสุกกับบักแข้งสุกก่อนเขาจะมาปรุงรส หรือสิปรุงรสเลยบ่
แม่สิใส่ปรุงไปเลยจ้ะ
โอ้ปรุงรสเลย
ให้มันได้เข้าบักเขือเข้านี่ไปเลย
โอ้เข้าบักเขือบักแข้ง ฮะ ใส่น้ำตาล น้ำตาล น้ำตาล
น้ำตาลปี๊บ ใส่ไป
น้ำตาลสัก2ช้อน น้ำปลา ผงปรุงรส ผงนัว ปิดฝาไว้ให้มะเขือสุก เดี๋ยวสิผัดวุ้นเส้นใส่ไข่พร้อมพี่น้อง ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ นี่ ผักใส่ผัดวุ้นเส้น ใส่ผักตังโอใส่มะเขือเทศด้วย อันนี้เอาไว้โรยแกงพะแนงแพร่ว่า ตะหน่อยตำพริกไว้ผัดกะเพราด้วย ตำกระเทียมไว้ผัดวุ้นเส้น ว้าว แม่ปรุงรสพอแค่นั้นเหรอ
ใช่จ้ะ
อร่อยแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวแม่จะชิมอีกทีหนึ่ง
โอ้ น่ากินไหมครับ แล้วเราก็โรย ใบมะกรูดลงไปใบมะกรูดหั่น ฝอยแล้ว อ่ะ โรยเลยเหรอ
ยัง
ฮะ
ให้บักเขือสุกจักหน่อยก่อน
อ๋อ ครับผม สุกเรียบร้อยมะเขือเราก็โรย เสร็จเรียบร้อยครับ เมนู แกงพะแนงหมู นี่แล้วเราใส่มะเขือพวม
บักเขือบักแข้ง
ครับแซ่บๆโอเคครับผมผ่านไปเมนูหนึ่ง ชิมได้รสชาติของเราที่ต้องการแล้วก็ ปิดไฟ ไปก่อนเดี๋ยวพบกับอีกเมนูต่อไปครับ เมนูต่อไปครับผม ผัดวุ้นเส้น มาดูกัน ผัดวุ้นเส้น เจียวกระเทียมก่อน ตอกไข่ลงไป วุ้นเส้นไข่ข้น ใส่สี่ลูกกับแม่ นั่นไงลูกหนึ่ง
เห็น
ฮะ ยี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  หอมมากหอมกระเทียม
อุ้ย
โอ้ย ใส่เปียกไปด้วยจะได้ดูเยอะๆ <laughs> ใส่เปียกไปน้ำนะแม่ ว้าว ใส่ผักลงไปครับ ผักกับแครอท กะหล่ำ
ไหน
จ๋า มันร้อนมันร้อนนี่ไปอยู่โน่น
เอาน้ำมาอยู่ค่ะ
มาม่า มาม่ายังไม่ได้ผัดเดี๋ยวทำให้กิน กินนี่ไหมล่ะวุ้นเส้น
กินเดี๋ยวนี่แหละกินวุ้นเส้นนี่แหละ
กินวุ้นเส้นนะ มาม่าแหละนี่มาม่าเส้นวุ้นเส้น เขาเรียกมาม่า เดี๋ยวแม่ผัดแป๊บนึง เดี๋ยวใส่ถ้วยไปให้ไปนั่งก่อน มะเขือเทศลงไป วุ้นเส้น วุ้นเส้นแช่น้ำก่อนนะครับ ต้องใช้2อันป่ะแม่ <laughs> อะไรนี่แม่
ชูรส
ผงนัว รสดี
เราว่างว่างไว้เลย ล้างถ้วยเลย
จ้าน้ำตาล
น้ำถ้วย
น้ำตาล
น้ำถ้วย
น้ำถ้วยอะไร
น้ำใจ
น้ำมันหอย
น้ำมันหอย
จ้า ซีอิ๊วขาว
ใช้ไฟคิ้วขาว
จ้า
เดี๋ยวจะทอด
เดี๋ยวกระทอด น่ากินไหมป้าป้านะนะ
ให้กินไปแล้วนะคะ
แม่หนูทำน่ากินไหมคะ
ได้ค่ะ
คลุกเคล้าให้มันเข้ากันครับผมผัดให้มันเข้ากัน ว้าวสีสันไหมสุดยอดเลย หลังจากที่เราคลุกเคล้าเสร็จแล้วเราก็โรย เครื่อง
ต้อง
ตั้งโอ เรียบร้อยปรุงรสชิมดูแล้วได้ที่แล้วเราก็ นี่โรยผักตั้งโอหอมๆลงไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาถุงไปใส่ขามันก็ล้มดินี่
เป็นแผลเลย
เป็นแผลเลย วันนี้พ่อเป่าให้ โอ้ยลูกข่อย เสร็จแล้วครับผม โอเคเสร็จไปหนึ่งเมนู เดี๋ยวอีก มีกี่เมนูแม่
นี่อีกหนึ่งเมนู
เหลืออีกหนึ่งเมนูนี่มันจะล้ม เดี๋ยวข่อยจัดการลูกข่อยก็เดี๋ยวพี่น้องแป๊บนึง ท้ายกะเพรายั่วๆจ้ากะเพราหมูสับ ใส่ใบกะเพราม่วงด้วย เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง โอเคครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามเฮ็ดกับข้าวเฮาเนาะเฮ็ดทำกับข้าวไปขายเมนูง่ายๆโดยแม่แพรวา เดี๋ยว ไว้ โอเคครับผม เรียบร้อย สวยงามครับ เรียบร้อยแล้วครับ รอตักใส่ถุงครับผม โอเค